แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านปลักปรือหมู่ที่ 1 ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอแม่ลานไปทางทิศตะวันออกประมาณ 4 กิโลเมตร วิถีชีวิตของชาวบ้านปรือเรียบง่าย เป็นชุมชนสองวิถีที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข มีความสมานฉันท์ มีการทำกิจกรรมร่วมกัน การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันซึ่งกันและกัน มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ด้วยคำขวัญประจำหมู่บ้านที่ว่า เศรษฐกิจพอเพียงนำทางชีวิต สองวิถีร่วมคิดสร้างชุมชนมั่นคง วิสัยทัศน์หมู่บ้านปลักปรือ เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงที่เข้มแข็งประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี บนพื้นฐานของความหลากหลายทางวัฒนธรรม พุทธและมุสลิมโดยยึดหลักคุณธรรมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน อาชีพหลักของชาวบ้านคือการเกษตร ทั้งทำนาทำสวนและเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังมีอาชีพรองเช่น รับจ้างทั่วไปและรับราชการ หมู่บ้านปลักปรือก่อตั้งขึ้นเมื่อกว่า 150 ปีก่อน โดยกลุ่มชาวบ้าน 3 กลุ่มหลัก คือ กลุ่มนายเมืองกลุ่มนายจันและกลุ่มนายชัง ปัจจุบันมีประชากรรวม 818 คนจาก 266 ครัวเรือน โดยนับถือศาสนาพุทธ 438 คน และศาสนาอิสลาม 380 คน ในหมู่บ้านมีสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่นวัดปลักปรือ
ทวดดีกา ที่ซึ่งชาวบ้านปรักปรือเคารพนับถือสักการะจากความเป็นมากว่า 300 ปี ส่งต่อคำเล่าขานรุ่นต่อรุ่น
ด้วยความเคารพนับถือคือทวดฎีกานี่แกมีตบะมาก เช่นวัวหายควายขาด อะไรจะบนบานศาลกล่าวอะไรได้ทุกอย่างเลยแกรับทุกอย่างเลยครับ แต่ว่าทุเบอร์อย่าไปขอนะแกไม่เอาแกไม่ให้แกบอกว่าสมัยก่อนไม่มีว่ะ <laughs>
วัดปลักปรือ วัดประจำหมู่บ้าน ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านปลักปรือ
ความเป็นมาของวัดปลักปรือสถานนี้เป็นที่ที่ว่างเปล่าเมื่อก่อนไม่มีอะไร ก็ชุมชนนี้มาอยู่ก็ประมาณสัก30 ครัวเรือนได้มั้ยประมาณนี้30 ครัวเรือน คนไทยพุทธนะคนไทยพุทธมาอยู่ประมาณ30 ครัวเรือน ก็มีหลวงพ่อพลับฉันโด แกเป็นพระทางแม่ลานนะเลยก็มาสร้างเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะอยู่กันประมาณสัก10 กว่าปีกว่าจะได้วิสุงคาม
มัสยิดนูรุลฮีดาย โรงเรียนบ้านปลักปรือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กลุ่มออมทรัพย์ แหล่งน้ำขนาดใหญ่ และศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนา ชาวบ้านยังคงรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันงดงาม ชุมชนยังมีการพัฒนาอาชีพอย่างต่อเนื่องผ่านกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชน
OTOP.
เช่นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและกลุ่มออมทรัพย์ปลาส้ม ที่สร้างรายได้และความมั่นคงให้แก่คนในพื้นที่ การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี ด้วยกิจกรรม3สร้าง 1. การสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านปลักปรือมีการส่งเสริมกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อใช้ประกอบอาหารในครัวเรือน จึงทำให้ประชาชนบ้านปลักปรือทุกครัวเรือนมีการปลูกผักสวนครัว 100% เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนที่เหลือนำมาแบ่งปันให้คนในชุมชน ประชาชนบ้านปลักปรือ95%ของครัวเรือนทั้งหมดมีการเลี้ยงสัตว์ใช้เป็นอาหารในครัวเรือนได้แก่ การเลี้ยงไก่ไข่สำหรับเก็บไข่ไว้รับประทานและมีการเลี้ยงไก่พื้นเมือง เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลานิล เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางดานีบุญยอด ได้ปลูกผักในครัวเรือนไว้บริโภคและจำหน่าย ปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกโหระพา ปลูกตะไคร้ ปลูกผักหวานค่ะ รายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ 4,000 บาทค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายรามาโตบุรีอยู่หมู่หนึ่งหมู่แก่บ้านปลักปรือ คือผมมาอยู่บ้านนี้คือปลูกเศรษฐกิจพอเพียง เสร็จแล้ว ขาย เหลือจากขายก็แบ่ง เหลือจากแบ่งก็ลูกหลานใครก็มากินก็มาได้เลยเพราะว่าเลี้ยงตั้งปลาตั้งไก่แล้วก็ปลูกผักสวนครัว
2. สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ชุมชนบ้านปลักปรือร่วมมือร่วมใจกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ด้วยการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ทุกครัวเรือนมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ทำถังขยะเปียกในบ้าน นำเศษอาหารมาทำน้ำหมักชีวภาพ และนำมูลสัตว์มาทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้กับพืชผักสวนครัว ลดค่าใช้จ่ายและคืนคุณค่าให้ธรรมชาติ พร้อมรณรงค์ใช้ถุงผ้าลดขยะพลาสติก และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เพื่อชุมชนที่สะอาดและยั่งยืน ทุกบ้านร่วมกันจัดบริเวณบ้านให้เป็นระเบียบ และสะอาดทั้งภายในและรอบบริเวณบ้าน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชน พร้อมทั้งส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้และการปลูกไม้ดอกไม้ประดับหน้าบ้าน ป่าชุมชน ที่นี่คือป่าชุมชนบ้านปลักปรือ ผืนป่าเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความหมาย ไม่ใช่แค่ต้นไม้แต่คือหัวใจของชุมชน ชาวบ้านปลักปรือร่วมมือกันดูแลป่าแห่งนี้ เพราะพวกเขารู้ดีว่าป่าคือแหล่งอาหารยารักษาโรค และวัสดุก่อสร้างที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตมาตั้งแต่อดีต ด้วยพลังของความสามัคคี พวกเขาจึงรวมตัวกัน ฟื้นฟูดูแลและใช้ทรัพยากรธรรมชาติ อย่างรู้คุณค่า แนวคิดในการจัดการป่าชุมชนที่นี่ ยึดหลักพอเพียง และยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นการอยู่รวมกับธรรมชาติอย่างสมดุล ป่าชุมชนบ้านปลักปรือ จึงไม่ใช่เพียงพื้นที่สีเขียว แต่คือมรดกของชุมชน ที่ส่งต่อคุณค่าจากรุ่นสู่รุ่น 3. ชุมชนบ้านปลักปรือเป็นชุมชนพหุวัฒนธรรม ที่ประชาชนต่างศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยมีศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม พุทธศาสนิกชนร่วมสืบทอดประเพณีสำคัญ เช่น ชักพระ สารทเดือน10 การขึ้นเสาร้านเปรตในวันสารทเดือน10เป็นประเพณีสำคัญของชาวพุทธในภาคใต้ที่เด็กๆบ้านปลักปรือตั้งตารอ โดยเด็กๆได้มีส่วนร่วมกับผู้ใหญ่ในการเตรียมงานและตกแต่งสถานที่พร้อมทั้งเรียนรู้เรื่องความกตัญญู การอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และกิจกรรมนี้จึงสะท้อนทั้งความศรัทธาความสนุกและความอบอุ่นของชุมชนอย่างพร้อมเพรียง ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง ส่วนพี่น้องชาวมุสลิมก็ปฏิบัติตามหลักศาสนาและร่วมกิจกรรมประเพณี เช่น กวนอาซูรออย่างพร้อมเพรียงกัน ชาวบ้านปลักปรือร่วมมือกันทำกิจกรรมจิตอาสาและสาธารณประโยชน์เป็นประจำทุกเดือน เสริมสร้างความสามัคคีในชุมชน และด้วยโครงสร้างประชากรในหมู่บ้านมีทั้งวัยแรงงานและผู้สูงอายุ ชุมชนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ มีการออกกำลังกายและใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายที่หมู่บ้านจัดไว้ 2. มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ บ้านปลักปรือหมู่ที่ 1 ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและสามารถพึ่งตนเองได้ โดยมีนายอนุสรณ์จุลบุตร ผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้นำที่มีความรู้ความสามารถขยันขันแข็ง และมีภาวะผู้นำที่โดดเด่น ได้รับการยอมรับจากประชาชนในชุมชนทั้งชาวไทยพุทธและไทยมุสลิม มีการนำข้อมูลจปฐที่ผ่านการรับรองจากเวทีประชาคมมาดำเนินการตามแผนที่ผ่านการรับรอง มีการนำแผนชุมชนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดทิศทาง การพัฒนาหมู่บ้าน มีการใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน ใช้กลุ่มไลน์ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเสียงตามสาย มีการจัดประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน หลังจากประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อแจ้งข่าวสารและข้อราชการต่างๆ ให้ประชาชนได้รับรู้โดยทั่วกัน 3. มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านปลักปรือ ครัวเรือนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีความเป็นอยู่พอมีพอกิน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งตนเองได้ จึงเกิดการร่วมกลุ่มกันของคนในชุมชน ซึ่งกลุ่มอาชีพต่างๆ มีการพัฒนาอย่างสมดุลและผสมผสานทั้งด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจและด้านจิตใจ บ้านปลักปรือจึงมีการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับคนในชุมชน ทั้งหมด 5 กลุ่ม ได้แก่ 1. กลุ่มผลิตปลาส้มสูตรโบราณบ้านปลักปรือ กลุ่มผลิตปลาส้มสูตรโบราณบ้านปลักปรือ ได้เข้าประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครั้งที่ 2 ได้รับรางวัลโล่เกียรติยศนายกรัฐมนตรีประเภทเกษตรทฤษฎีใหม่ 2. กลุ่มแปรรูปสมุนไพรอินทรีย์บ้านปลักปรือ โดยมีนายสมชายบุญปานเป็นประธานและมีสมาชิกจำนวน 60 คน 3. กลุ่มปลูกปาล์มแปลงใหญ่ โดยมีนายสุภชาติทองชุมเป็นประธานและมีสมาชิกจำนวน 30 คน 4. กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานม่วงเตี้ย โดยมีนายอภิเดชจุลบุตรเป็นประธานและมีสมาชิกจำนวน 150 คน 5. กลุ่มทำนาแปลงใหญ่ โดยมีนายอนุสรณ์จุลบุตรเป็นประธานและมีสมาชิกจำนวน 130 คน
เรียนรู้นวัตกรรมการปลูกข้าวแบบลดต้นทุน ดูกระบวนการปลูกข้าวที่มุ่งสู่เป้าหมาย เกษตรข้าวอินทรีย์ปลอดสาร
มีพันธุ์ข้าว คือเฉพาะในกลุ่มในจุดนี้คือพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็หอมชลสิทธิ์ แล้วก็ปทุมธานี1มี3พันธุ์ที่เขาปลูกกันเยอะ แน่นอนครับข้าวคือปลอดเคมีแน่นอน
บ้านปลักปรือหมู่ที่ 1 ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี เป็นชุมชนที่มีกองทุนชุมชนเข้มแข็งยึดมั่นในการให้บริการประชาชนอย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ด้วยพันธกิจและวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนกองทุนได้ใช้หลักธรรมาภิบาลเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ส่งเสริมค่านิยมขององค์กรที่มุ่งเน้นความโปร่งใสความรับผิดชอบ และการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน มีการพัฒนาการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง ประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึง และเข้าใจเข้าถึงชาวบ้านในพื้นที่อย่างแท้จริง กองทุนชุมชนแห่งนี้ไม่เพียงแค่บริหารจัดการที่ดี แต่ยังเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืนในท้องถิ่นของเรา โดยมีทั้งหมด 6 กองทุน ดังนี้ 1. กองทุนทีมงานผู้ใหญ่บ้านช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตในชุมชน เป็นเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตในหมู่บ้าน โดยเก็บเงินจากทีมงานผู้ใหญ่บ้าน 100 บาทต่อเดือนต่อคนเงินทุนหมุนเวียน 6,000 บาท 2. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปลักปรือมีสมาชิกก่อตั้งครั้งแรกจำนวน 8 คนมีเงินสัจจะสะสมจำนวน 800 บาทเก็บจากสมาชิกคนละ 100 บาทต่อเดือนปีพุทธศักราช 2540 มีสมาชิกเพิ่มขึ้นจำนวน 30 คน มีเงินสัจจะจำนวน 102,000 บาท เริ่มให้สมาชิกมีการกู้ยืมเงินเพื่อไปลงทุนในการประกอบอาชีพ ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 455 คน มีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 29,645,074 บาท มีคณะกรรมการจำนวน 8 คน ดังนี้ 3. กองทุนออมทรัพย์ปลาส้มสูตรโบราณบ้านปลักปรือ ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิกจำนวน 568 คน เงินทุนหมุนเวียน 22,614,408 บาท 4. กองทุนออมทรัพย์เพื่อพัฒนาอาชีพ ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิกจำนวน 226 คน เงินทุนหมุนเวียน 6,225,100 บาท 5. กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านปลักปรือ ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิกจำนวน 109 คนเงินทุนหมุนเวียน 1,210,316.02 บาท 6. กองทุนแม่ของแผ่นดิน เงินทุนหมุนเวียน 34,535.88 บาท บ้านปลักปรือมีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ โดยมีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการของหมู่บ้าน เพื่อเป็นกองทุนในการจัดสวัสดิการให้แก่คนในชุมชน และเป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการมีกิจกรรมดูแลส่งเสริม และสร้างความสุขให้กับคนในชุมชนทุกคน หมู่บ้านปลักปรือ มีกองทุนสวัสดิการต่างๆ ดังนี้ 1. กองทุนเพื่อนช่วยเพื่อน กองทุนเพื่อนช่วยเพื่อน คือพลังของน้ำใจจากคนในชุมชนบ้านปลักปรือ ที่รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกันในยามเจ็บป่วย เกิดจากแนวคิดง่ายๆ ว่า ไม่ต้องรอให้เกิดเหตุถึงจะช่วยกัน จึงรวมเงินกันเดือนละ 30 บาท เพื่อเป็นสวัสดิการดูแลกันแบบพึ่งพาตนเอง แม้จะมีสิทธิบัตรทองหรือประกันสังคม แต่ยังมีค่าใช้จ่ายที่ระบบหลักไม่ครอบคลุม กองทุนนี้จึงเข้ามาเติมเต็มด้วยหัวใจของชุมชน นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการพัฒนาสังคม แบบพอเพียงและเข้มแข็ง ที่เริ่มต้นจากความรักและความห่วงใยของคนในชุมชน มีสวัสดิการเงินช่วยสมาชิกยามเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลครั้งละ 1,000 บาทปีละ 2 ครั้ง ในปีพุทธศักราช 2567 ให้บริการคนในชุมชนจำนวน 53 ราย 2. กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์แก่สมาชิกผู้เสียชีวิต สวัสดิการเงินทุนฌาปนกิจสงเคราะห์แก่สมาชิกผู้เสียชีวิต ในปีพุทธศักราช 2567 ให้บริการคนในชุมชนจำนวน 5 ราย 3. กองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปลักปรือ มีสวัสดิการเงินฉุกเฉิน ช่วยสมาชิกในการจัดงานต่างๆ ครั้งละ 30,000 บาท มีสวัสดิการเงินช่วยเหลือสมาชิกยามเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลครั้งละ 500 บาทปีละ 2 ครั้ง มีสวัสดิการเงินช่วยหมู่บ้านในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของหมู่บ้าน งานแข่งกีฬาสีของหมู่บ้าน ซึ่งจัดแข่งทุกปีตามความเหมาะสม ในปีพุทธศักราช 2567 ให้บริการคนในชุมชนจำนวน 70 ราย 4. กองทุนกลุ่มออมทรัพย์ปลาส้มสูตรโบราณบ้านปลักปรือ มีสวัสดิการเงินฉุกเฉิน ช่วยสมาชิกในการจัดงานต่างๆ ครั้งละ 30,000 บาท มีสวัสดิการเงินช่วยสมาชิกยามเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลครั้งละ 500 บาทปีละ 2 ครั้ง มีสวัสดิการเงินช่วยหมู่บ้านในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของหมู่บ้านตามความเหมาะสม ในปีพุทธศักราช 2567 ให้บริการคนในชุมชนจำนวน 46 ราย 5. กองทุนออมทรัพย์เพื่อพัฒนาอาชีพ มีสวัสดิการเงินฉุกเฉิน ช่วยสมาชิกในการจัดงานต่างๆ ครั้งละ 20,000 บาท มีสวัสดิการเงินทุนฌาปนกิจสงเคราะห์แก่สมาชิกผู้เสียชีวิตครั้งละ 9,000 บาท มีสวัสดิการเงินช่วยหมู่บ้านในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของหมู่บ้านตามความเหมาะสม 6. กองทุนชมรมคนรักบ้านเกิด ชมรมคนรักบ้านเกิดบ้านปลักปรือ เป็นการระดมพลังคนในชุมชน ทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่และคนที่อยู่ต่างถิ่น ให้กลับมาเชื่อมโยงร่วมกันพัฒนาบ้านเกิดของตนเองสมาชิกร่วมสมทบทุนเข้าชมรมเดือนละ 100 บาท ปัจจุบันมีเงินคงเหลือ 31,371 บาท มีวัตถุประสงค์หลัก ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมความรักความผูกพันและความภาคภูมิใจในบ้านเกิด 2. เพื่อร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น 3. เพื่อสนับสนุนพัฒนาและแก้ปัญหาของชุมชนบ้านปลักปรือ 4. เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างเครือข่ายคนปลักปรือ 5. เพื่อส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสาและสร้างความสามัคคีในชุมชน โดยมีกิจกรรมต่อเนื่องดังนี้ 1. กิจกรรมดูแลส่งเสริม และสร้างความสุขให้กับคนในชุมชน กิจกรรมการแข่งกีฬาสีชุมชน 2 วิถี ใช้งบประมาณดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2566 ใช้งบประมาณจำนวน 58,051 บาท ในปีพุทธศักราช 2567 ใช้งบประมาณจำนวน 98,074 บาท ในปีพุทธศักราช 2568 ใช้งบประมาณจำนวน 79,259 บาท 2. กิจกรรมก่อสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลศพเมรุบ้านปลักปรืองบประมาณ 1,300,000 บาท 3. กิจกรรมมอบเงินเพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านปลักปรือจำนวน 15,000 บาท 4. กิจกรรมนาวาพาโชคงานทอดกฐินวัดปลักปรืองบประมาณปี 2566 จำนวน 80,000 บาท หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข บ้านปลักปรือ การขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านปลักปรือเป็นหมู่บ้านเป้าหมายขับเคลื่อนโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี 2565 ของอำเภอแม่ลาน ได้ดำเนินการเพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายในหมู่บ้านเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดเวทีประชาคมการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจต้นแบบของกรมพัฒนาชุมชน บ้านปลักปรือมีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอยู่ในระดับอยู่ดี กินดี
สถาบันเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานได้แก่ กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานม่วงเตี้ย จังหวัดปัตตานี นายอภิเดช จุลบุตร
น้ำคือชีวิตพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 บ้านปลักปรือเป็นชุมชนที่มีระบบการบริหารจัดการน้ำอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน จากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและความยากลำบากในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ชาวบ้านได้ร่วมกันน้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ใช้ประโยชน์จากเขื่อนชลประทานในการทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยความสามัคคีและความร่วมแรง ร่วมใจ ได้ก่อเกิดกลุ่มบริหารจัดการน้ำชลประทานบ้านปลักปรือ ที่สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับรางวัลชนะเลิศสถาบันเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานดีเด่น ระดับกรมชลประทานประจำปี 2567 รวมถึงได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณจากในหลวงรัชกาลที่ 10 ในพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2567 วันนี้บ้านปลักปรือเป็นชุมชนต้นแบบด้านการพัฒนาอย่างพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จริงในทุกครัวเรือน ชาวบ้านอยู่ดีกินดีมีความมั่นคง และพร้อมเดินหน้าสู่อนาคต อย่างยั่งยืน น้ำหนึ่งหยดคือหยาดพระกรุณาทรงนำพาความสุขให้ทุกที่ บ้านปลักปรือพร้อมยินดีสานไมตรีศาสตร์พระราชา เราคือนักสู้ผู้ใช้ศาสตร์ สืบแนวพระบาทด้วยใจชื่น พร้อมนำมาปฏิบัติอย่างยั่งยืนลูกหลานปลื้ม ในวิถีแบบพอเพียง